ไปพามาดูเหลาน้อยทำกระเช้ากันหน่อย นี่ วันนี้ รับไปหนึ่งผลงานครับโอ้ ทำกระเช้าเอาไว้ใช้งานครับ อู้ ไงถือวะ ขึ้นได้สองคนเลยนี่เหรอ ใช่ไหม กว้างเท่าไหร่นี่ เม็ดกว้างเท่าไหร่
วัดไว้เม็ดคุณเม็ด
เม็ดคูณเม็ด
มันจะใช่ไหมเนาะ
อันนี้เม็ดอยู่แต่พอเราใส่ตัวนี้มามันก็ขยับมาใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออ
มาด้วย
ให้ลองดู โอ้ยืนได้สองคนเลยนะนี่ ยืนได้สองคน เอาเอาเอา สูงไปบ่น้อนี่ ดึงขยับมานี่ เรา ดึงมานี่ให้มันวางพาดบนนั้นเลย ดันมา เอาอีก
ไม่ได้แล้วมันติดตรงนั้นที่ผมแต้มไว้เมื่อกี้
ไหน ไม่ติดเออเอา ไหนบ่ เออ ละ โอ้ย
กระสุนหมด
มาจะจับให้ มัน มันจะตัดไม้ยากไหมนี่
ไม่น่าจะยากนะ ไม่ยืน ตัด ชูนี้นะ
นะ อันนี้ที่ทำสูงนี่เม็ดสิบใช่ไหม
ครับ
ไม่ทำสูงจังเลย ฮะ มันมันจะยืนจับยากไหม เนี่ยประมาณนี้ไม่ดีกว่าป่ะ เนี่ย มันก็จับได้อยู่ โอ้นี่มันเสมอนี่เลยได้นี่ เสมอหน้าอกเลย
จะใส่เหล็กพื้นอยู่
เอาแต้มเลย เดี๋ยวอันค่อยแก้ไขกันครับ แต้มไปดูก่อน เพราะว่ามันเป็น งานทุกอย่างที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย ล้วนต้องมีปรับปรุงแก้ไขครับเพราะว่าครั้งแรกมันไม่จบแน่นอน ต้องทำไปดูก่อนครับ เหมือนช่างเวลาเขาทำเครื่องทำอะไรอะ ออกแบบพวกไอ้เครื่องอะไรนะพวกเครื่องหว่านข้าวเครื่องอะไรอะ เขาลองครั้งแรกมันก็ต้องแบบ คือทดลองก่อนอะมันยังไม่สมบูรณ์ดีเขาก็ใช้งานแล้ว มันก็ ต้องแก้ไขนะครับต้องแก้ไขอันนี้ก็เหมือนกันนี่เราเพิ่งสร้างขึ้นมา เดี๋ยวเรา พอได้ใช้งานปุ๊บเออมันจะรู้เลยว่า มันต้องปรับปรุงตรงไหน อ่า เดี๋ยวรอดูครับกระเช้า กระเช้าเอาไว้ เกาะกับเครนตัวนี้ ประดิษฐ์โดยเหลาน้อย
เหล็กบนนี่เอา
ฮะ
เหล็กเล็กเลยเนาะ
นี่ ข้างเนี่ย ข้างอ่ะ เห็นไหม
นี่ไม่ต้องใส่
ไหน ข้างบนไม่ต้องใส่ นี่ไงเราจับตรงกลางนี่เลยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
ตรงนี้
เออ มานี่อันนู้นเราจับไปนู่น เอาเหล็กกลมนี่แหละ อ๋อหมายถึงจะใส่ข้างบนแบบตัวนี้นะ ตัวเนี้ย
ไปปิดตรงนี้
พี่พี่ว่าไม่ต้องใส่หรอก
ปิดตรงนี้เลย
ไม่ไม่ต้องใส่หรอก ใส่เหล็กกลมชนเลยนี่ อ่ายี่สิบเซนยี่สิบเซน สามสิบเซนก็ได้ รอบนี้ อันนี้ถ้าเราลองใส่อันนี้ไปก่อนเผื่อถ้าอยากปิดมันปิดได้ทีหลังใช่ไหม เออ อันนี้เท่าไหร่เนี่ยเรา อันนี้เม็ดหนึ่งเหรอ ใช้เหล็กแป๊บครับใส่เลยตรงกลาง อันนี้ตัดอ่าแป๊บกลมครับ ยาวหนึ่งเมตร เป็นแป๊บที่เหลือใช้อยู่ในบ้านเลยนะครับเก็บมาผสมผสานกัน <laughs> ดีที่ไม่ได้เอาไปขายครับเพราะว่าเอาไว้ใช้ประโยชน์ อ่า ประมาณนี้เลย นี่ อ่าประมาณนี้ครับ ใส่เหล็กกลมเลย วัดขีดก่อนไหม
โอเคเดี๋ยวไม่ชิ
ห่างเท่าไหร่ดี สามสิบเซน เนาะ
ทำมากไปไหมทางสัก
ฮะ สามสิบแล้วพอดี นี่ไง ข้างบนนี้เราเราเอาตัวนี้ก่อนไหม เอาที่สิบเซนก่อนไหม บนนี้ลงมาสิบเซนเนาะ เออเอาตรงสิบเซนก่อน เดี๋ยวทีนี้ค่อย วัดสามสิบสามสิบ ตัวต้นแบบอาจจะต้องแก้ไขปรับปรุงครับ รอติดตามชม เราเอายันตัวนี้ไว้ก่อนดิ เนี่ย
อืม
เนี่ยเอายันตัวนี้
โอ้ยยังแต่
อ๋อตัวนี้มันหลุด นี่ประมาณนี้เลยครับ กระเช้า นู่นเราหินเจีย ปั่นเลยเปรตนะ
แค่นี้ก็ได้ละ
รอติดตามชมครับกระเช้า กระเช้าเหลาน้อย ใช้งานได้จริงไหมมันคือโยกเยกจริงสิวะ มันกล้าขึ้นบ่ล่ะ <laughs> เรา มันจะกล้าขึ้นบ่นี่มันโยกแท้ เอา ยังยังยันยังไม่หมดครับเดี๋ยว
เก็บได้ทีนี้
อันนี้เราเน้นไล่เบาครับ เน้นไล่เบาไม่ไม่เอาน้ำหนัก เนี่ย คงไม่หักหรอกมั้งนี่เนาะ หักไหมเรา
นะฮะก็แกไม่ได้เชื่อมแข็งเลย แต่ว่าเฉยๆ
นี่
ครับ
อีกอีกช่องหนึ่งนี้ต้องเว้นเหล็กห่างๆนี้เอาไว้มุดเข้าใช่ไหม มีอยู่ช่องหนึ่งอะต้องเว้นไว้เข้า
แต่บางเช้าก็ทำเป็นประตู ช่องประตู ไม่เปิด
เราก็เอาไว้มุดเลยไม่ต้องทำประตู
อืม อืมเป็น
มันสนิมหรือเปล่ามันไม่อยู่ อยู่บ่ล่ะเอา เออเห็นไหมกันบ่ ขีดแล้วบ่
ไม่ได้ชี้หรอกเล็งมาข้างอยู่
เล็งเอาเลย
ครับ
โอ้ย
วิศวกะ
วิศวกะ เออ ตลับเม็ดมีไม่ยังวิศวกะอีก ตายห่าเลย โอ้โอ้โอ้ดู กระเช้านี้ก็คือเราออกแบบโครงสร้างเหมือนตึก อ่าสูงสูงหลายๆชั้นอ่ะ คือมันต้องมันต้องโยกได้ครับ อ่า เป็นแรงที่แบบว่ายืดหยุ่นได้มันต้องยืดหยุ่นได้ครับ ถ้าเราทำแข็งแรงเลยมันไม่ดีครับ มันต้องเล่นตัวได้ มันต้องโยกโยกโยกพลิ้วพลิ้วเห็นไหมเหมือนตึกสูงสูงอ่ะเวลาแผ่นดินไหวอ่ะเขาจะมีฐานเป็นสปริงตึกมันสามารถโยกได้ครับ กระเช้านี้ก็เหมือนกันครับ เราจะให้มันโยกเยกได้ครับ ฮะ อะไรนะ <laughs>
ทำเสร็จช่างสิงทดลอง
เออ ทำทำเสร็จเดี๋ยวเอาช่างสิงขึ้นก่อนเลย พูดละ ไปบนหลังคาหมดแล้วนู่นนู่น ติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์พุ่น ฮะ อืม ติดแล้วว่าติดไม่ได้ดอก ติดกล้องสักสองเนาะ
ถ้าของผมยังติดเลยกล่อง
สองก็พอแล้ว
แม่นครับ
มันบอ
ไปทางปุ่นอันนึงหันมาทางพี่นึง
เออ
แม่นสำนั่น
นี่ใส่ตรงมุมเลยนี่ใช่ไหม นี่มุมบนเลยอ่ะ
มุมนี้มาพี่
เออ
จากปุ่นมาพี่
อยากพูดมาพี่
แม่นสปอตไลท์กันคือสอง สองอัน สปอตไลท์สองกล้องสอง
อืมแจ๋ว นะรอติดตามชมคลิปต่อไป
ผมก็ติดกล่องเหมือนกันนะผม ซุมือเขาบ่ใส่หมาแล้ว
แม่นบอ ชุมือเขาบ่ใส่หมา
ใส่กล่องแทน
โอ้
หมาแทนกล่องซุมือหมาบ่มีประโยชน์ซุมือ
นี่ประมาณนี้เลยครับอู้กระเช้านี่ใหญ่อลังการจริงเลย เฮ้ย มีเหล็กฉากบ่นี่ ต้องตั้งฉากให้ได้ด้วยนี่ใช่ไหม หรือไม่ต้องตั้งฉาก
ตัดขา
ฮะ ไม่ต้องบ่เอากะเอาบ่
ครับ
วิศวกะเนาะเออเอา วิศวกะ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับ
อืมมันก็ไม่ค่อยโยกเลย
อืม
เชื่อมพวกนี้ก่อนค่อยใส่พื้น
เอา
ครับ
พี่จะเล็งให้